ว่างจากตัวตนนั่นแหละสูงสุด เพราะตัวตนก็ยังผิดพลาดได้ต้องให้มันถูกต้องหมดจนไม่มีตัวตนจนไม่มีตัวตนจนไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตน หรือมีตัวกูของกูมัน ว่างจากตัวตน มันก็ไม่มีสิ่งที่จะเกิดความผิดพลาด เพราะมันว่างจากตัวตนเสียแล้ว มันเป็นคำแทนชื่อของพระนิพพาน สุญญตา ปรมานุตตรสุญญตาก็ดีสุญญตาคือความว่าง ปรมานุตตระอย่างยิ่งอย่างสูงสุดอย่างไม่มีอะไรยิ่งกว่า มันก็เท่ากับไม่มีตัวตนที่จะต้องตายมันไม่มีอะไรที่จะตายเพราะมันว่างจากตัวตนเสียแล้ว นี่เป็นความ ถูกต้องอย่างที่สี่ถูกต้องอย่างสูงสุดคือความ ว่างจากตัวตน ถูกต้องทางกายเป็นข้อที่หนึ่ง ถูกต้องทางจิตเป็นข้อที่สอง ถูกต้องทางตัวตนเป็นข้อที่สาม ถูกต้องทางความว่าง เนื้อความมีตัวตนไม่มีตัวตนที่จะ ต้องมีความทุกข์อีกต่อไปไม่มีความทุกข์อีกต่อไป นั่นแหละมันสูงสุดอยู่ที่นั่นมันสูงสุดอยู่ที่พระนิพพาน อันไม่มีกิเลสตัณหาอันไม่มีความทุกข์ มันมันเป็นของนิรันดร ตลอดกาลอันไม่มีที่สิ้นสุดถ้ามันว่างจากตัวตนจะได้ เพราะมันว่างจากตัวตนจะได้แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ขอให้สนใจเถอะคุ้มค่าที่สุดแม้ยังทำไม่ได้ แต่ผมขอยืนยันว่าเป็นธรรมะสูงสุดเป็นสิ่งสูงสุดเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่จะต้องเข้าใจจะต้องรู้จัก รู้จักกันไว้ก่อนให้กับปฏิบัติให้ได้ ให้ทำให้ได้โดยปริยัติคือการศึกษาเล่าเรียน ทำได้โดยปฏิบัติคือการปฏิบัติให้ได้ แล้วก็ทำให้ได้โดยปฏิเวทคือรู้แจ้งแทงตลอดว่าเดี๋ยวนี้มันมีอยู่จริงเดี๋ยวนี้รู้สึกมันมีอยู่จริงมันนี่เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอด ปริยัติเล่าเรียนปฏิบัติคือปฏิบัติ รู้แจ้งแทงตลอดคือรู้ผลของการปฏิบัติว่ามีจริงอย่างไร นี่คือคำสั่งสอน สูงสุดของพระพุทธเจ้าคือความถูกต้อง น่าอัศจรรย์ที่สุดถ้าใครรู้สึก ก็จะอัศจรรย์ที่สุดใครไม่รู้สึกก็โง่ไปตามเดิม ไม่รู้สึกอัศจรรย์ ในธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ไม่รู้สึกอัศจรรย์ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มันก็เป็นคนโง่ไปตามเดิมแล้วโง่บรมโง่โง่ยิ่งกว่าโง่โง่ไปตามเดิม แต่ถ้ามันได้รู้เรื่องนี้มันจะรู้สึกโอ้นี่มันน่าอัศจรรย์ คือได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มันแปลกใหม่ออกมามันน่าอัศจรรย์ ไม่รู้ว่านี่พระพุทธเจ้าท่านได้แสดงไว้โดยเหตุผลว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ความทุกข์เป็นอย่างนั้นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนั้น ดับทุกข์เป็นอย่างนั้นทางดับทุกข์เป็นอย่างนั้น นี่มันก็รู้ได้ เพราะว่ามันมีเหตุผล แสดงชัดเจนอยู่ในตัวว่ามันทำอย่างนี้มันเกิดทุกข์ทำอย่างนี้มันไม่เกิดทุกข์ นี่เรียกว่ารู้แจ้งโดยเหตุผล แล้วก็รู้แจ้ง เพราะปฏิบัติเสร็จแล้วมันน่าอัศจรรย์น่าอัศจรรย์พอปฏิบัติทันทีได้ผลทันทีปฏิบัติทันทีได้ผลทันที ปฏิบัติมากน้อยเท่าไรก็ได้ผลมากน้อยเท่านั้นหมายมันน่าอัศจรรย์จริงที่มันเป็นอัตโนมัติอัตโนมัติมันได้ผลอยู่ในตัวได้ผลทันทีอยู่ในตัวอย่างนี้เป็นอัตโนมัติ ท่านขอให้จำไอ้คำที่ประกอบกันสักสามคำว่า มันน่าอัศจรรย์ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า และมันมีเหตุผล อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีความหมายปาฏิหาริย์มีปาฏิหาริย์ สำเร็จได้ตามที่ต้องการมีปาฏิหาริย์อยู่ในพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่น่าอัศจรรย์ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่มีเหตุผล คำสอนของพระพุทธเจ้ามีปาฏิหาริย์ ถ้าเก็บรวบยอดในความหมายของคำเหล่านี้ไว้ได้จะดีที่สุดดีที่สุดขอสรรเสริญว่าเป็นนักปราชญ์อันแท้จริง เห็นความมีปาฏิหาริย์ เห็นความมีเหตุผล เห็นความมีเอ่อเห็นความน่าอัศจรรย์เห็นเห็นเหตุผลเห็นปาฏิหาริย์น่ะ คือว่าเห็นความน่าอัศจรรย์กันก่อน แล้วก็เห็นเหตุผลกันก่อนที่ต่อมาแล้วก็เห็นปาฏิหาริย์สำเร็จประโยชน์ได้จริงอย่างอัตโนมัติเนี่ย เห็นความน่าอัศจรรย์เห็นความมีเหตุผลเห็นความเป็นปาฏิหาริย์ ก็เป็นว่าจบหมดสิ้นสุดของสิ่งที่เราจะได้รับจากพระพุทธเจ้า ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปามีความน่าอัศจรรย์มีเหตุผลมีปาฏิหาริย์แล้วหมดจดแหละ ไม่สามารถทำอะไรมากไปกว่านั้นได้สำหรับพวกเราสาพระสาวกนี่ เป็นนั้นว่าผมก็ได้พยายามตามมีตามเกิดตามที่ไม่เรี่ยวแรงมันไม่มี ต้อนรับท่านทั้งหลายโดยธรรมะ ปฏิสันถานต้อนรับโดย การปฏิสันถานโดยการให้ธรรมะ ไม่มีวัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหารอะไรจะต้อนรับ ก็ต้อนรับด้วย ปฏิสันถาน ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจความถูกต้อง คำเดียว ถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนถูกต้องทางความว่างแจกเป็นสี่ความหมาย ถ้าถูกต้องทางมรรคมีองค์แปดประการสมาญาณสมา วิมุตติอีกสิบรวมกันเป็นสิบอย่าง นี่เรียกว่าความถูกต้อง ขอย้ำทีนะยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับความถูกต้องทางสัมมาทิฏฐิทาง สัมมาสังกัปปะทางสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณสัมมาวิมุตติไม่มีอะไรสูงสุดไปกว่านี้ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันรวมจุดหมายสูงสุดอยู่ที่สิ่งเดียวนี่คือ ความถูกต้อง ความถูกต้องสิ่งเดียวนี้พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าสัมมัตตะ สัมมัตตะคือคำว่าสัมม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 าครบทุกสัมมา เรียกสั้นๆง่ายๆย่อๆว่าสัมมัตตะคือความถูกต้อง ถ้ามิจฉัตตะก็คือความผิดพลาดตรงกันข้ามอย่าไปเอากับมันเลยมิจฉัตตะ เอาแต่สัมมัตตะคือความถูกต้อง นึกถึงโลกปัจจุบันว่าถูกต้องทางเศรษฐกิจถูกต้องทางการเมืองถูกต้องทางการสังคมถูกต้องทางการใช้อำนาจ ทำสงครามอะไรกันอย่างนี้ก็ให้มันถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ช่วยกันสร้างความถูกต้องกันทุกรูปทุกนามทุกผู้ทุกคนทั้งพระทั้ง บรรพทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ทั้งภิกษุสามเณร ช่วยกันผดุงรักษาความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้องไว้สุดความสามารถเถิด ขอยุติการบรรยายเรื่องความถูกต้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะหมดเวลาหรือว่า หมดเรี่ยวแรงที่จะพูดแล้ว รวบยอดสำคัญที่สุดอยู่ความถูกต้อง สามารถประพฤติให้สำเร็จได้โดยความมีโยนิโสมนสิการ กระทำโดยในใจกระทำในใจไว้โดยแยบคายคือโดยมูลเหตุที่ทำให้เกิดผลโดยประการทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยความถูกต้อง เจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยความถูกต้อง เจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยความถูกต้อง ทั้งทางกายทั้งทางจิต และทั้งความว่าง คือถูกต้องทุกๆประการนะ ทางกายทางจิตทางตัวตนทางความถูกต้องทั้งสี่ประการนั้น อยู่ตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ ขอยุติการบรรยาย